เอาไปแลกันต่อนะครับเรื่องราวของข้าวเรื่องของพยากรณ์อากาศนี่ตอนนี้ต้องบอกว่าหลายคนนี่ต้องติดตามข่าวกันนะพยากรณ์อากาศเรื่องฝนฟ้านะครับฝนมันไม่เคยเป็นฤดูครับ นี่ปีแล้วหกห้าทั้งปีฝนตกลงมาทั้งปีปีนี้หกหกนี่เก้าปีไม่นี่เข้ามาสิบวันแล้วครับฝนยังมีอยู่ตลอดครับพี่บ่าวเนย อ่าคนที่ปลูกเรียนไม่ใช่ต้องรดน้ำนี่ว่างนี้นะทั้งปีเลยบายใจเลยครับนะอ่าอยู่ไกลถึงตาหนาก็ไม่ต้องขับรถไปรถกับพี่บ่าวเนย
ใครบอกก็บอกเกรียงฝนไม่ตกเลยปลานู
เพราะว่า โอ้ฝนไม่ตกที่นะ
อ่าแต่ไฟนี่ตกไฟเนี้ยไฟหนาซ่านไฟเนี้ยตกการดิดไฟนี่ตกแต่ไฟ
อืม ครับก็ต้องรดน้ำกันนะ
อ่า
เอาละครับก็ไปแล้วนะครับนี่เพจต่อเพจศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยนะครับตรวจสอบข้อมูลเตือนภัยกรมอุตุนิยมวิทยานะครับนะ อ่าก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็แน่นอนแล้วครับอ่าหลังมีการแพร่ข้อมูลการเกิดพายุความเร็วลมเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้าไทยได้รับการยืนยันว่าเป็นข้อมูลเท็จนะครับเป็นข้อมูลเท็จนะครับเป็นข้อมูลเท็จนะครับไม่ได้มาจากกรมอุตุนิยมวิทยา
อ่า อ๋อ
เพราะหากมีพายุเกิดขึ้นจริงจะประกาศเตือนล่วงหน้าอย่างน้อยสามวันนะครับอย่างน้อยสามวันพร้อมระบุว่าสภาพอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงต่อเช้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยอุณหภูมิสูงขึ้นแต่ก็ยังคงทำให้ประเทศไทยตอนบนอากาศเย็นและก็หนาวนะครับก็มีหมอกในตอนเช้าและฝนตกเล็กน้อยบางแห่งนะครับนะส่วนคลื่นลมในเลทั้งอ่าวไทยนะครับในภาคใต้ก็เริ่มอ่อนลงแล้ว ภาคใต้ตอนหลังก็ยังมีฝนตกหนักบางแห่งเท่านั้นย้ำประชาชนอย่าหลงเชื่อและก็แชร์ข้อมูลนะครับนะจะในสื่อโลกออนไลน์เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนและตื่นตระหนกในสังคมหากสงสัยเนี่ยให้ติดตามจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับหรือโทรสายด่วนหนึ่งหนึ่งแปดช่องเท่านั้นนะครับพี่บ่าวเนย
อืม
เนี่ยข่าวปลอมบอกเกรงเงี้ยเลยแชร์กันมาเลยว่าจะไปเกิดพายุเรื่องว่านะตอนนี้ยังไม่มีพายุก่อตัวแต่อย่างใดครับพี่บ่าวเนยยืนยันกันอีกครั้งหนึ่งจาก รุ่นเพจเพจรุ่นต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย